สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมแฟนเพจชาวราศีสไลนะชาวอำเภอราศีสไลจังหวัด Sisaket และช่องทาง YouTube Sisaket Channel นะคะ วันนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้ช่วงเวลาบ่ายบ่ายบ่ายแก่ๆแล้วนะคะ เกือบบ่ายสองบ่ายสองแล้วเนาะบ่ายสองแล้วใช่ไหมคะแม่คะค่ะ <laughs> เกือบบ่ายสองแล้วนะคะ เรามาอยู่ที่ตลาดเทศบาลอำเภอกันทรารมย์นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาชมนะคะตลาดสดนะคะ วันนี้ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเชิญตามกันมาดูได้เลยนะคะ อ๋อ
โลละสองร้อยห้าสิบ
สวัสดีค่ะแม่ค่ะ อันนี้
ค่ะ
อันนี้ป้าหยังคะมามาเบิ่งเนี่ยค่ะนี่โอ้อันนี้ป้าป้าเสื่อม
อันนี้ปลาเสื่อมจ้ะ จ้ะปลาเสื่อมปลาเนื้ออ่อนค่ะ
โอ
พวงละร้อยจ้ะโลละสองร้อยห้าสิบ
้ มันมันหอดโลนึงมาคะวันนี้หรือจังใด
บ่จ้ะบ่
อ๋อ อันนี้คือเปิดทุกมือแม่นบ่คะตลาด
แม่นค่ะขายทุกวัน
เริ่มจากโมงหอดจากโมงคะนี่หรือว่าแต่
เริ่มตั้งแต่ตีตีสี่ตีห้าหรือ
ตีสี่ตีห้าหอดจักโมงคะ
ฮอดประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ
ทุ่มหนึ่งโอ้ยอันนั้นอันนั้นหนูสนใจตัวนั้นนะแม่สนใจมากอันนี้
อันนี้ถุงละร้อยค่ะ
จิปงโอ้เขาถือร้อยตัวไหมนี่ หรือกี่ตัวนี่ห้าสิบบ่
อ่าสามสิบห้าตัวร้อยจ้ะตัวละสามบาท
สามสิบ อ๋อ ตัวละสามบาท จากราคาสองบาทขึ้นเป็นสามบาทหากินยากได้ค่ะนี่ อันนี้กับป้าคือกันเนาะอันนี้ก็ได้ อันนี้โลเท่าไหร่คะนี่
เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาท โอ้ก็มีตลาดทุกเสาร์เด้อค่ะ อันนี้ค่ะเมียค่ะ สวยๆนี่ก็มาซื้อได้เด้อค่ะ อันนี้ตลาด Kanthararom market ของเฮานี่ล่ะค่ะ
จะเสาหอดคำ
โอ้อยู่แต่เสาร์หอดค่ะแม่ค่ะได้นอนหรือยังคะนี่
นอนตื่นละค่ะเพราะว่าไม่มีคนตื่น
ข่าวบ่คะ
ค่ะ
โอ้ตัวบางใหญ่มาซื้อของน้ำท่วมบ่คะอยู่เฮือน
บ่ค่ะ
อ๋อบ่อยู่ข้างในอยู่เนาะเออ
นี่พี่ชายเขาเมาเขา
อ๋อนี่นี่นี่ข้าวเมาเพิ่น ไปไปให้คนมาซื้อเนี่ยแตะน้ำท่วมบ่มาบ่มีให้มาอยู่นี่อุ้ยต่อเดี๋ยวสิวนมาหาต่อมีทางข้าวสารข้าวเหมาอันนี้ยังมันมันเป็นยามใดคะนี่ข้าวเหมาตัวนี้
เขาเมา
คือว่าช่วงนี้คือน้ำท่วมอยู่ แต่ว่ามัน
ของหมู่บ้านซอยบ่หวม
อ๋อ แต่ว่ามันก็เก็บเกี่ยวได้แล้วแม่นบ่ค่ะ อันนี้เขาขายถุงจักบาทคะนี่
ถุงละห้าสิบนี่ข้าวไหม้ค่ะ
อ๋ออันนี้ค่ะ
เหนียวไหม
อันนี้ก็ถุงถุงเท่าไหร่คะ
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบคือกัน อันนี้ข้าวเหมาก็ห้าสิบบ่คะหรือจะไดโอ้ เอามีแบบนี้นำ
แบบนั้นสองร้อย
แบบนี้สองร้อยอันนี้เป็นอาร์ตแพ็คแพ็คแบบทรง
ผู้คนเอาไปเมืองนอกให้ลูกเพิ่น
อ๋อ อยู่อยู่ได้อยู่อยู่ได้นานกี่วันคะนี่ ประมาณ นี่นี่เด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ มีมีข้าวเหมาแบบแพ็คเด้อค่ะ อันนี้ส่งออกนอกได้ค่ะ อยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งหอดอยู่เนาะหอดอยู่ค่ะ อันนี้ ผู้ใดสิฝากไปให้ไผอยู่เมืองนอกก็ซื้อได้ค่ะ อันนี้คุณแม่ยังคะนี่
แม่จัน
คุณแม่จันนะคะ อยู่ตลาดสดนะคะ อยู่อำเภอ Kanthararom market ของเราก็มาซื้อได้เด้อค่ะข้าวเหมามีหอดย่ามใดคะนี่ข้าวเหมา มีช่วงเดือนใด ช่วงเดือนสองเดือนนี่เนาะถึงตุลาสิ้นเดือนตุลาก็พอยังมีอยู่เนาะ โอ้ยหนูขอเบิ่งได้ด้วยค่ะนี่ อันนี้ปลาเสื่อมอู้มันสิรูดบ่นี่ค่ะ นี่ค่ะ อัน อันพ่วงละจักบาทค่ะนี่ โอ้เก้าสิบเนาะเออก็พอกินอยู่แล้วก็ปลาโลด ปลาโลดโลละสองร้อยห้าสิบเด้อค่ะอยู่ตลาดสด อันนี้ก็มีกบโอ้ปลาคัง มาฮอดร้านนี้แล้วเด้อค่ะนี่เด้อค่ะอีหยังค่ะนี่อันนี้น่าสนใจดูดูดูให้หนูหน่อยว่ามันคืออะไรอันนี้น่าสนใจต่อบ่คะ อันอันนี้ไปเอามาเองบ่คะหรือจังใดหรือว่า เพิ่นหามาส่งอ๋อ เอาไปหมกได้เด้อค่ะนี่เด้อค่ะเอาไปหมกเอาไปไปออมเนาะแม่นบ่ออมออมใส่อิหยัง ประมาณ ออมใส่ผักชี โอ้ต้นหอมต้นหยังโอ้เป็นตากินอยู่ค่ะนี่ อันนี้ก็มาซื้อได้เด้อค่ะตอนนี้ก็อยู่ตลาดเทศบาลเฮานี่แหละ นี่บ่คะ
ค่ะกุ้งสดเด้อค่ะสดสด
อืม
มันก็ยังอันแห้งแน่ล่ะล่ะมัน
เออมันมันสำลักน้ำท่วมค่ะแต่ว่ามันก็สดกินได้ค่ะตลาดนี้สด โอ้ ค่ะโอ้ขอบคุณแม่ค่ะหลายๆนี่พริกเรางามดีแฮง <laughs> เดี๋ยวไปไปเบิ่งกลางเว้นนะคะผู้ใดอยากก็กินเนี่ยบ่ต้องทากินเช้าเลยค่ะอันนี้มากินกับคุณแม่นี่เนาะตลาดเช้าเนาะอยู่ตรงหัวมุมตรงกลางๆนี่เนาะอ๋ออันแผ่นละจักบาทค่ะน่ะ สิบบาทบ่ต้องทามื้อแลงมื้อค่ำเด้อค่ะหน้าหนาวตอนกลางเว้นกินได้เลย <laughs> เนาะอันนี้ขายมักอื้อบ่ <laughs> โอ้ อืมจ้าจ้าอุ้ยหน่อไม้สด อันนี้เป็นหนัง
โฆษณาหนังให้นะหนังงัว
หนังวัวของคุณแม่ คุณแม่บัวศรีเด้อค่ะนี่อัน ของอำเภอ Kanthararom ค่ะเป็นเป็นหนังวัวของคุณแม่บัวศรีนะคะอันนี้มีตลอดยามแม่นบ่คะอ๋อมีมีมีทุกวันนะคะสามารถสั่งได้มีเบอร์ไหมคะ เบอร์ เบอร์ติดต่อคุณแม่นะคะอ่าศูนย์แปด ศูนย์แปดสาม เจ็ดสาม
ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง
หกศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งนะคะอีกทีหนึ่งค่ะคุณแม่
ศูนย์แปดสามเจ็ดสามหกศูนย์ศูนย์สี่หนึ่ง
ค่ะก็สามารถติดต่อคุณแม่ได้เด้อค่ะอันนี้นะงัวมีตลอดยามเด้อค่ะเอาไป ค่ะมีมีทั้งแบบแห้งเอาไปจีเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือแบบต้ม อ๋ออันนี้ต้มก็ไปใส่อันแกงขี้เหล็กเฮาเนาะ อ่า Sisaket Channel ค่ะค่ะ ก็คือเฮ็ดเพจของอันนี้เฮาเนี่ยแหละค่ะสามารถติดตามได้เข้าไปกดดูได้นะคะ YouTube Sisaket Channel ก็ว่าหน่อใหม่เพิ่นก็น้อยใหญ่เนาะค่ะ <laughs> อ๋ออันนี้เป็นหน่อไม้สดช่วงนี้มีหอย หอยกะอ๋ออันนี้ปูนาบ้านเฮาบ่คะนี่
แม่นจ้ะ
อ๋อนี่นี่นี่อันน้อยๆนี่เอาไปตั้มมันมะขามอ่อนเนาะ ถุงจักบาทค่ะ อ๋ออันนี้ดองเนาะโอ้ ถ้าแบบสดมันก็สิอันนี้จังหน่อยโอ้ค่ะ ค่ะก็สามารถมาเลือกเบิ่งได้เด้อค่ะตลาดมีหอดเท่าเท่าก็เอาไปลาบงามๆค่ะนี่เบิ่ง อันนี้เท่าเฮาเก็บมาสดๆเลยบ่ค่ะนี่แม่โอ้ค่ะ นี่หาเลือกซื้อได้ทุกอย่างเลยค่ะมาถึงร้านแม่ค้าคนสวยแล้วนะคะอันนี้ร้านร้านอะไรเนาะค่ะ ฮะ ร้านปานินร้านปานินอำเภอกันทรมค่ะแล้วก็จะจะมีมีทั้งปลาดุกแล้วก็ปลานิลอันนี้นี่ปลานิลนี่ขายโลเท่าไหร่คะนี่ ส่วนมากขายในตลาดหรือว่าส่งด้วย
ขายในตลาด
อย่างเดียวใช่ไหมอ๋อแต่ส่วนมากถ้าใครอยากสั่งหรืออะไรก็โทรได้ใช่ไหมคะเบอร์เบอร์ติดต่อมีไหมคะ
มีอยู่ค่ะ
เบอร์เบอร์อะไรคะเผื่อแฟนเพจเพื่อนสนใจหรืออยู่ในเขตกันทรมหรืออะไรจะสั่งไปงานไปอะไรพวกนี้นะคะ เบอร์ ศูนย์หกห้านะคะ สามสามหก ห้าห้าหนึ่งห้าติดต่อแม่ค้านะคะร้านปานินนะคะ เพจอ่า YouTube Sisaket Channel ค่ะเข้าไปดูได้เลยนะคะเดี๋ยวก็จะเจอแม่ค้าคนสวย อันนี้ปลาดุกปลาดุกนี่ขายโลเท่าไหร่ อ๋อปลาดุกเพิ่นขายโลละเจ็ดสิบบาทเด้อค่ะปลานิ่นกะโลละ เจ็ดสิบห้าค่ะอ๋อช่วงนี้ หมออันนี้ของแม่นี่ขายมักลินฝ่ายโดยเฉพาะเลยบอกค่ะนี่
บริฝ่าเผามาล่างมากค่ะในหน่วยสด
อ๋อ อ๋อนี่อันนี้หน่วยสนแม่ขายจังใดคะนี่
สามหน่วยเก้า
สามหน่วยยี่สิบนะนะอันนี้ของคุณแม่
จ้า
คุณแม่อะไรคะ
ต้องเริ่มกินเก็บ
ฮะ
แม่ต้องเริ่ม
แม่ทองเริ่ม
ค่ะ
อ๋ออันนี้ถ้าผู้ใดอยากได้หมากลินฟ้าด้วยค่ะมาติดตามถามหาแม่ทองเริ่มนะคะอยู่ตลาดเทศบาลอำเภอกันทรมนะคะ
เรียนพลาลมค่ะ
อันนี้คุณแม่มีทั้งต้มมาแล้วก็มีทั้งแบบสดด้วยค่ะนี่
ไม่ได้ต้มนะคะเผาแล้วก็ล้าง
อันนี้เผาเนาะ
จ้า
อ๋อมีเผามาให้เรียบร้อย
เผาแล้วก็ล้างมา
อ่ามีเผามาให้เรียบร้อยแล้วก็มีแบบสดเนาะ
มีสดด้วยมีเผามา
อ๋อสามสามสามชิ้นเท่าไหร่นะ
สามชิ้นยี่สิบ
สามชิ้นยี่สิบแล้วแล้วแบบเผาแล้วล่ะค่ะแม่
แต่เผาลูกละสิบบาท
อ๋อเป็นเส้นเลยเนาะ
เล็ก
เส้น Sisaket Channel
ลูกเล็กๆนี่ก็ห้าบาท
ค่ะ อ๋อเล็กๆนี่ห้าบาทโอเคมาถามหายายต้องเหลิมคนเลย
จ้า มาเด้อแม่เด้อ
โอ้เนี่ยอัน <laughs> โอ้ยนี่มักบัวมักบัวบักงามนึงค่ะนี่ อ๋อกล้องละยี่สิบบาทได้หลายเติบอยู่ด้วยค่ะนี่เบิ้ง นี่มักงามนึงค่ะ อันนี้พี่ยังค่ะนี่
เจ๊หนูนาจ้ะ
อ๋อของเจนูนาเพิ่นเด้อค่ะนี่มีหมักบวบมีผักเนาะแล้วก็มีมีผักโอ้ยผักอันนี้แล้วบักงามนึงเบิ่ง อีตูไทยแท้มันใช่อันนี้ไหมอะไรนะกะกะเพราไหมนี่อ๋อใบกะเพราเนาะ <laughs> นี่สะสะระแหน่กับบักสวยหนึ่งมัดมัดละเท่าไหร่คะนี่อ๋อมัดละสิบบาทกะเพราเหรอคะสิบบาทอ๋อทุกทุกกำจะกำละสิบบาทนะคะผักก็สามารถเลือกซื้อห้าบาทสิบบาทเลือกซื้อได้ค่ะอันนี้ก็มักบวบกับก้องละยี่สิบบาทเนาะมีทั้งดอกเออช่วงนี้น้ำท่วมก็สินค้าก็จะขึ้นราคานิดนึงอันนี้ก็เป็นดอกแค่นะคะยี่สิบบาทเหมือนกันอย่าบอกนะว่ายี่สิบบาททุกอย่าง <laughs>
ต่อน้ำแน่
เออเบาน้ำยายเนี่ยมันว่าโอ้ยยายหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะอันนี้เท่าไปเก็บเอามาจากทางไหนคะนี่
ห่วยค่ะน้ำห่วย
อ๋อเป็นหนามหวยสะอาดสะอาดนะคะเก็บมาเพิ่นกระหลางไว้อย่างดีอันนี้จานเท่าไหร่คะแม่
เก้าบาท
ยี่สิบบาทนะคะถ้าอยากได้เท่าไปลาบเด้อค่ะอยู่ตลาดเทศบาลอำเภอกันทรารมก็มาถามหาคุณแม่คุณแม่ยังคะ
คุณแม่บาค่ะ
ฮะ
คุณแม่บาค่ะ
คุณแม่บาก
เออ
อ๋อสื่อคุณแม่บากเด้อค่ะนี่มาถามหาเลยนี่เท่านี่
อ้าวลูกอยู่บ้านไหน
โอ้ ค่ะหนูหนูเป็นคนนครพนมค่ะอันนี้ปลาอะไรมันมันรวมกันหมดเลยนี่
จ้าปลารวม
อ๋อขายรวมขายโลเท่าไหร่คะขายรวมทั้งหมดโลละห้าสิบบาทอู้ไม่ร้อยห้าสิบอ๋อมีทั้งปลาอะไรมีทั้งปลาช่อน
ช่อนปลาบูปลากระทิงจ้า
ปลาบูปลาโอ้มีหลายปลาเนาะอันนี้หนวดหนวดนี่ปลาอะไรอ๋อกุ้งอ๋อเป็นปลารวม <laughs> อุ้ย
เก้าบาทจ้ะ
ยี่สิบบาทเองบอกคะอุ้ยถูกมากค่ะนี่ผู้ใดอยากกินลาบปลาตองมาเอาเด้อค่ะนี่ก้อนละยี่สิบบาทเองกินก้อนหนึ่งก็ลาบได้หลายเนาะเอาอีหลีก้อนหนึ่งลาบได้หลายเออแถวนี้แมงจีรอคือหลายแถวหือ
มีอยู่ค่ะนุ่นที่บ่ท่วม
อ๋ออันนี้คือเราไปขุดเอาเองบ่นี่โอ้คือเก่งแท้ว่ะอันจักโลค่ะนี่กี่บาทคะนี่
ไอ้ตัวละสองบาทห้าสิบ
อ๋อสองบาทห้าสิบมันขึ้นอยู่กับตัวเล็กตัวน้อยเนาะบางบางบางร้านก็ตัวใหญ่กว่านี้มันก็ขายสามบาทเนาะอ๋อเออเออโอ้ยนี่ไส้กรอกนี่อันนี้ทำเองบอกคะ
รับมากค่ะ
อ๋อละมาอันอันนี้เป็นไส้กรอกหมูผสมผสมอะไรไหมคะข้าวหรือว่า
ใส่ข้าวค่ะไส้กรอกอีสาน
แต่ อ๋อเป็นไส้กรอกอีสานเนาะเป็นเส้นๆแล้วอันนี้เดี๋ยวคะเป็นไส้อั่ว
อันนี้เนื้อค่ะ
อ๋อมีแบบแบบหมูแล้วก็แบบเนื้อนะคะเป็นไส้กรอกอันนี้พวงละเท่าไหร่คะ
สี่สิบบาทจ้า
แต่แต่ขายอ๋ออันนี้อันนี้เป็นชิ้นแบบนี้ใช่ไหมชิ้นเท่าไหร่ อ๋อนี่มันขาดกัน พวงละสี่สิบขายทั้งพวงใช่ไหม
ใช่
แบ่งไม่แบ่งขายใช่ไหมคะ
ขายก็สามสามสามอันยี่สิบบาท
อ๋อ ถ้าแบ่ง อันนี้เป็นพวงพวงละสี่สิบบาทนะคะหนูขออนุญาตหน่อยนะคะ อันนี้เป็นพวงพวงละสี่สิบบาท แต่ถ้าแบ่งขายก็สามอันยี่สิบอ๋อ จะได้หกก่อนเนาะ อันนี้มีทั้งเนื้อหมูแล้วก็ อ่า เนื้องัวแล้วก็เป็นไส้อั่วห้าวเนาะ แล้วก็อันนี้หอยนะคะนี่ โอ้เจ้าของมันไปใส่ยกไปได้แล้วบอกคะนี่
ยกไปเลยค่ะเจ้าของมันบ่อยู่
อ๋อเจ้าของบูยูยกได้ค่ะหอยเพิ่นขายโลเท่าไหร่คะนี่ อ๋อโลสี่สิบ อ่าหน่วยใหญ่อยู่ด้วยเนาะนี่เนาะหอยจุบนี่ ยังบ่ทันได้อันต่อยก้นเลยค่ะ นี่สดๆจาก ห้วยเลยค่ะอันนี้ โอ้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่เพิ่นบอกว่ายกไปเฮ้ยอันนี้ค่ะ เดี๋ยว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 เอา เพิ่นก้นมาทางพ่วงนี่บ่คะนี่ โอ้ยเบิ่งค่ะนี่ นี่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 อ่าหนูให้เบิ่งอันนี้เป็นข่าเด้อ ข่าแถวเทศบาลนี่ ตลาดเทศบาลเมืองอำเภอกันทรมนี่ค่ะ อันนี้เป็นค้าเพิ่นขายจังใดคะ
โลยี่ห้าบาท
อ๋อ ขายเป็นโลโลยี่สิบห้า ถ้าเกิดอันนี้มันก็สิตัดแบ่งขายเนาะอันนี้
ก็ได้ค่ะ
เอาไปปลูกก็ได้นะคะ แล้วก็ อ๋อ อันนี้คือสามารถปลูกได้เนาะ แล้วก็เอาไปใช้ทานได้เลยไปปรุงอาหารหรืออะไรโลละยี่สิบห้าบาทเนาะ อ่า บ่แพงเด้อค่ะ เด้อนี่ผักเกษตรน้ำเด้อค่ะ ของร้านในตลาดนะร้านอันคุณพี่หยังเนาะ ไอ้ไอ้ซื้อดินี่นี่นี่แต่อันกำละสิบบาทนี่อ่อนๆนี่ อันผักเกษตรน้ำบ้านเฮา ค่ะ เราเราบ่กล้าบอกชื่อเราเราเราอาย <laughs> อะไรนะพี่จอย เออ พี่จอยขอสิเปลี่ยนชื่อเจ้าเป็นพี่จอย <laughs> นี่นี่อันนี้กุ้งสด โอ้ยอันนี้นะแม่
เก้าบาทเท่า
นี่เด้อค่ะสะเดาบาทห้าอันกำจากบาทคะ
เก้าบาท
กำละยี่สิบบาทนี่อ่อนๆกินสดก็ได้เอาไปลวกก็ได้เนาะ อืมมักงามหนึ่งมาซื้อเอาเด้ออยู่ตลาดบ้านเฮาอีหยังค่ะพ่อเอาหยัง
ช่องดีมีสาระ
ใช่ค่ะ ช่องดีมีสาระ YouTube Sisaket Channel ค่ะพ่อไปกดเบิ่งค่ะโปรโมทสินค้าซอยชาวบ้านเฮามันสิได้ขายของได้ค่ะ ค่ะ นั่นก็เป็นบรรยากาศนะคะของตลาดสดเทศบาลอำเภอเมือง Kanthararom ของเรานะคะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ที่จะมาอุดหนุนสินค้าหรืออาอาหารพื้นบ้านนะคะ มีตลาดสดมีทั้งผักปูปลาหอยกุ้ง ทุกอย่างเลยค่ะ ที่นี่มาสามารถที่จะเลือกได้ทุกอย่างทุกเมนูได้เลยนะคะ เรามีตลาดเปิดทุกวันเนาะของอำเภอ Kanthararom ของเราก็เปิดให้บริการทุกท่าน ก็สามารถที่จะมาใช้บริการมาเลือกซื้อได้ตั้งแต่ตีสี่ตีห้าก็สามารถที่จะมาซื้อได้เลยนะคะ วันนี้สำหรับ ค่ะ <laughs> คุณแม่บอกว่าหนังสดค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ YouTube Sisaket Channel ติดตามในช่องทาง YouTube ของเราได้ตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ